สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ แต่ว่าวันนี้ไอดาหยุดงานจ้ะ เพราะว่าไม่สบายเนาะจ้ะ ก็ไปหาหมอ ไปหาหมอเช็คสุขภาพพี่น้อง มีหลายอย่างหลายแนว เพราะว่าเริ่มเฒ่าแล้วก็เป็นไปนั่นล่ะ <laughs> นะคะ วันนี้ก็เลยมาแวะตลาดพี่น้อง ตลาดนี่นะ ไอดามักมัก ปกตินี่มันจะมีคนหลายหลาย แต่ว่าช่วงหลังๆ นี่ มันเป็นที่แบบว่ามันเป็นศูนย์การค้าที่แบบว่าเกือบร้างแล้วจ้ะ เป็นศูนย์การค้าที่แบบเกือบร้างแล้ว ผู้คนบ่มีเลย จักหน่อยถ่าย เนี่ย เฮาก็ย่างเข้ามาในศูนย์การค้าพี่น้อง เขาเอิ้น Centre Commercial เนาะจ้ะ สมัยก่อนนี่เด้อพี่น้อง ป๊าด แถวนี้เด้อจ้ะ ทุกร้านเปิดแล้วก็คนเดินนี่พลุ่นพล่านเยอะแยะ ตอนนี้พี่น้องเบิ่งแม่นี่ ขนาดวันนี้วันจันทร์นะคะ ธรรมดาวันจันทร์นี่เนาะ พวกธนาคาร ร้านอาหาร เพิ่นจะปิด เพิ่นจะหยุดงานเนาะ ธนาคารเพิ่นจะทำงานวันเสาร์ เพิ่นก็จะหยุดวันจันทร์แบบนี้เนาะ แล้วส่วนหลายหั้นวันจันทร์นี่จะมีคนมาช้อปปิ้ง มาซื้อของแบบเดียวกับวันเสาร์นี่ พี่น้องเบิ่งแม่ นี่ เบิ่งมันแบบว่ามันเป็นจั่งใดล่ะนี่ มันสิอยู่ได้อีกดนบ่นี่ มันคือมาเป็นแบบคือกะวางกะเวอะจ้ะ เห็นไหมคะพี่น้อง อันนี้แม่นอาหารที่แบบว่า เพราะว่าศูนย์การค้าตัวนี้มันติดกับโรงเรียนเนาะจ้ะ มันติดกับโรงเรียนมัธยม แล้วบัดนี้ส่วนหลายเด็กๆ เวลาเบรกกินข้าวเที่ยงหั้น ก็สิมากินแซนด์วิช กินน้ำกินหยังกัน นี่ปกติแล้วเครื่องอบตัวนี้นะพี่น้อง หมุนตลอดแบบนอนสต็อป บ่ว่าสิเป็นไก่อบ เนื้อ ขาหมู แฮม หรือว่าไส้กรอกอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะอบตลอด ดูพี่น้อง อันนี้แม่นไข่เนาะจ้ะ พวกอันไข่ พวกนม ทีนี้มีด้านหนึ่งที่แบบว่ามันยังมีของหลายกะ อันนี้ก็พวกถุงน่อง พวกถุงน่อง ถุงเท้า เครื่องใช้ประจำ อันนี้คือยังเต็มอยู่คือเก่าพี่น้อง แต่ว่าสิว่าอันขาดไปก็คือพวกอาหารการกินแบบอาหารสด อันนี้คือพวกอุปกรณ์ทำ อุปกรณ์ครัวเนาะจ้ะ วันนี้ไอดาก็มาด้อมๆ มองๆ สิมาหาซื้อหม้อ ได้ข่าวว่าหม้อเพิ่นลดราคา <laughs> ไอดากับหม้อพี่น้องเอ้ย <laughs> มักหลายอันน่ะ เรื่องหม้อ เรื่องถ้วยบ่วงพวงจอง มักนะจ๊ะพี่น้อง ชอบอันซื้อเครื่องเข้าครัวนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้จะมาเอาเหล็กย่างบาร์บีคิวเนาะจ้ะ เหล็กย่างบาร์บีคิวนี่ นี่ นี่ ตรงนี้เลยจ้ะพี่น้อง อันนี้เนาะ เฮาจะเอาไปเสียบเสียบเสียบ บ่ว่าเป็นกุ้ง เป็นหมึก เป็นเนื้อ เป็นหยังกะ แล้วเอาไปย่าง โดย ห้ามลืมเด็ดขาดพี่น้อง ต้องเอาสแตนเลสเหล็กดีๆ เด้อจ้ะ บ่เอาอันบางๆ ที่แบบว่ามันเข้าสนิมนะจ๊ะ เฮาต้องเลือกแบบให้มันเป็นสแตนเลส แล้วก็เวลาเฮาปิ้งย่าง แล้วก็เวลาเฮาล้างมันจะได้โอเค นี่ ของพวกนี้แม่นของสแตนเลสที่มีราคาสูงพอสมควร แต่มันก็ดีจ้ะพี่น้อง แล้วก็นี่ไอดามาสำหรับนี่โดยเฉพาะพี่น้องดูสิคะ ลด 50% ยี่ห้อเตฟานพี่น้อง แล้วก็เคลือบดี แล้วก็เป็นนะ คุณภาพเนาะจ้ะ นี่คุณภาพนะคะ นี่ไอดามาวันนี้นี่มา เพราะว่าได้ฮับโบรชัวร์ว่าเพิ่นลดราคา ก็เลยแวะมา ฉวยโอกาสมา เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ่อนที่ว่าไอดามาหาหมอเนาะจ้ะ นี่จัดไป มื้อนี้ก็ได้สองหน่วยพี่น้อง นี่กลับมานะคะ ก็ได้สองหน่วยกลับมา แล้วก็อันนี้ถ้วยกาแฟ เป็นตาฮักตาฮัก เปลี่ยนสีสัน ไอดานี่เป็นคนมักสีแดงพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเด็กน้อยเนาะจ้ะ เป็นชุดนอน สไปเดอร์แมน นู่นนี่นั่น หลานสาวหลานชายเพิ่นมัก นี่ เบิ่งเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้สีแดงนี่น่ารักมากๆ พี่น้อง ราคาก็บ่แพง แถมยังมีการลดราคานะคะ นี่ลดไปอีก 6 ยูโร สรุปก็คือจ่ายแค่ 11 ยูโร แต่มันเป็นตาฮัก เดี๋ยวไปเบิ่งด้านอาหารการกินนะจ๊ะ จะมีพวกกุ้ง พวกปลา พวกหอย ที่ว่าเพิ่นแพ็คใส่กล่องไว้แล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ เพราะว่าที่ฮ้านมัน ที่ว่าเพิ่นฮ้านขายอัน แต่กี้แบบมีอันขายปลาอันโดยเฉพาะนะ เพิ่นปิดไปแล้วดิ เห็นบ่ เมื่อตะกี้ผ่านมามันปิดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มีหอยบิโลนะจ๊ะ อันนี้ไปจิ้มแจ่ว เสร็จแล้ว เรยงผักนะจ๊ะ ด้านเรื่องผักนี่ อันนี้มันผักพวกนี้มาจากประเทศสเปน แล้วก็โปรตุเกสนะจ๊ะ มาจากโปรตุเกสแล้วก็สเปนนะคะ ผักพวกนี้กะงาม แล้วก็อันนี้โหระพาจากสเปนจ้ะพี่น้อง ก็บ่แพงดอกจ้ะ แต่ว่ามันก็กลิ่นหอมคือบ่สู้บ้านเฮาบ่ได้ปานใด โหระพาเนาะจ้ะ อันนี้พี่น้องเห็ด จำได้ไหมคะ คลิปไอดาเก็บเห็ดนี่ เห็ดตัวนี้เลยจ้ะ เขาเรียก pied de mouton เนาะจ้ะ ตีนแกะ ตอนนี้เพิ่นเอามาจากประเทศโปรตุเกสนะจ๊ะ นี่ขายกิโลละ 17 ยูโรเด้อพี่น้อง นั่นเห็นไหมคะ ทีนี้เฮาก็จะไปเบิ่งพวกปาเต้ อันนี้ของดีราคาถูกเนาะจ๊ะ ต่างประเทศส่วนหลายนี่เพิ่นจะเอิ้นว่าปาเต้แพง แต่ฝรั่งเศสนี่ปาเต้คือถูกสุดนะคะ ถูกสุดๆ ก็คือปาเต้นี่แหละจ้ะนะคะ อ้าว เลาะเสร็จแล้วทำยังไงคะ ไปเอาวิตามินซีจักขวดหนึ่ง วิตามินซี อ้าว ผลไม้ปั่นสดนะคะ อ้าว ปั่นไป มันมีขวดเล็ก ขวดกลาง ขวดใหญ่ ไอดาเอาขวดเล็กจ้ะ วันนี้เพิ่มวิตามินนิดนึง เสร็จแล้วก็จะพาพี่น้องไปต่อ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีจ้า